พวกเรา วิเชียรวิเชียรวิเชียรเราเคยเลื่องลือเราเคยมีชื่อมาช้านานพวกเราเราเชียรสามารถองอาจชาติชายกล้า การกีฬาเราเคยเลื่องชื่อมานาน เรา
ต่อไปผมขอ เรียนเชิญ สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนวิเชียรมาตุท่านพรศักดิ์กิ่งจิตนะครับ นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนวิเชียรมาตุครับวางพวงมาลาครับลำดับที่ ยี่สิบเก้า ครับ นักศึกษาวิชาทหารครับ ลูกเตรียมพวงมาลาลำดับที่ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบพวงมาลาครับลำดับที่พวงมาลาลำดับที่ห้าสิบเก้านะครับ เรากาชาติก่อน ลำดับที่ห้าสิบเก้าครับ แล้วก็เตรียมพวงมาลาลำดับที่ หกสิบด้วยนะครับ จะเป็นการวาง